สวัสดีค่ะ พบกับโอแก้วมณีนะคะธนันการมณีอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ โอจะมาขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะทะแดน โฟมล้างหน้านั่นเองนะคะ Purifying Foam Cleanser นะคะ ไม่ใช่แค่เป็นโฟมล้างหน้านะคะ แถมยังบำรุงผิวของเราไปในตัวด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถปรับระดับผิวของเราได้ หนึ่งถึงสอง ระดับเลยนะคะ มีความเข้มข้นนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของเลมอนและน้ำมันรำข้าวนะคะ ตัวนี้เนื้อโฟมจะละเอียดมากนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวโอจะล้างหน้าให้ดูแล้วกันนะคะว่าเนื้อโฟมของมันเนี่ยจะละเอียดขนาดไหน แล้วก็ใช้แค่นิดเดียวก็สามารถล้างหน้าได้สะอาดทั่วหน้าแล้วนะคะสำหรับคนที่ชอบแต่งหน้าหนาๆนะคะ ทารองพื้นนะคะ หรือไม่ก็ครีมกันแดดเพราะว่าทุกวันทุกวันนี้นะคะครีมกันแดดมีส่วนผสมของครีมรองพื้นนะคะ ถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดจะทำให้มีรอยตันนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดสิวขึ้นได้นะคะ โอเค เรามาล้างหน้ากันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ดูเนื้อโฟมของเขานะคะ ตัวนี้ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ ใช้แค่เท่าเม็ดถั่วดำเราก็สามารถล้างหน้าได้ทั่วใบหน้าแล้วนะคะ แค่นี้เองนะคะ หลอดหนึ่งเนี่ยมีหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ใช้ได้หลายเดือนเลยจริงๆนะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวล้างหน้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวดูเนื้อโฟมของเขาก่อนนะ นี่เนื้อโฟมเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม ละเอียดมากเลยนะคะ ตัวนี้ เห็นไหมคะ เยอะนะ แค่นิดเดียวนะคะ ถ้าเราทำให้หน้าเราชุ่ม จริงๆแล้วโอต้องไปล้างหน้าในห้องน้ำนะ แต่ว่าทำตรงนี้แหละให้ดูเลยนะคะ มันสามารถล้างหน้าได้สะอาดมากเลยนะคะ ตัวนี้สะอาดหมดจดเลย ยิ่งเราแต่งหน้าเยอะๆหนาๆ ถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดเนี่ยค่ะ ผิวปัญหาผิวของเราก็จะตามมาด้วยนะคะ แล้วก็การล้างหน้านี่สำคัญนะคะ เพราะว่าการล้างหน้าก็คือการทำความสะอาดใบหน้าเพื่อที่จะรับ สารครีมบำรุงต่างๆ ที่จะเข้าไป ถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดนะคะ ครีมบำรุงราคาแพงที่เราจะบำรุงต่อไป มันก็ซึมซับเข้าสู่ผิวหนังไม่ได้ได้ไม่เต็มที่นะคะ เดี๋ยวโอเพิ่มน้ำดูนะคะ จะให้ดูว่าโฟมเป็นยังไง นี่ยิ่งเราเพิ่มน้ำโฟมมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นนะคะ เห็นไหม นี่ยิ่งเราเพิ่มน้ำเข้าไปมันจะยิ่งเยอะขึ้นยิ่ง <laughs> ยิ่งถ้าไปล้างหน้าในห้องน้ำโฟมจะยิ่งเยอะกว่านี้อีกนะคะ เห็นไหมเมื่อกี้นี่โอใช้โฟมแค่นิดเดียวเองนะ เห็นไหม เยอะมากเลยนะคะ ตัวนี้คุ้มมากเลยนะ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะคะ สมาชิกนะคะ ราคาถูกมาก จริงๆหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะว่า ถ้าเราเป็นสมาชิกเราต้องทำงานเครือข่ายด้วยเหรอ อันนี้ไม่ใช่นะคะ โออาจจะ ให้คำตอบที่ถูกต้องก็คือว่ามันจะมีอยู่สองแบบก็คือคนที่ซื้อกินซื้อใช้นะคะ แล้วก็คนที่ทำทำเครือข่ายนะคะ คนที่ทำเครือข่ายนี้เขาต้องรักษายอด แต่คนที่มาซื้อกินซื้อใช้เองเนี่ยค่ะ ไม่ต้องรักษายอดนะคะ คล้ายๆกับห้างนั่นแหละค่ะ เราสมัครสมาชิกเพื่อที่จะได้รับส่วนลดนะคะ ได้ราคาที่ถูกลงนะคะ อันนี้คือสำหรับซื้อกินซื้อใช้ก็คือ Huen เนี่ยคล้ายๆกับห้างห้างหนึ่งก็แล้วกันนะคะ แบบนั้นเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อนะคะ โอเคนะ นี่ยิ่งเยอะยิ่งใส่น้ำยิ่งเยอะนะคะ เห็นไหมโฟมเมื่อกี้นี่นิดเดียวเองนะ ยิ่งล้างหน้าได้สะอาดได้ล้ำลึกนะคะ ตรงนี้เวลาที่ตรงนี้เมื่อก่อนนะสีผิวของโอจะไม่สม่ำเสมอ มันจะมีด่างๆดำๆเนี่ยค่ะ ก็คือใช้โฟมล้างหน้าแล้วก็ใช้มาร์กเนี่ยมันจะใช้ได้ผลมากเลย คือโอประทับใจในตัวโฟมล้างหน้าแล้วก็สกินแคร์ของ Huen มากเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละตัวนี่ราคาถูกนะคะ ในราคาสมาชิกนะ ราคาถูกราคาคุ้มนะคะ แล้วก็ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ออกมาจากโรงพยาบาลโรงพยาบาลดรีมนะคะดรีมคือโรงพยาบาลศัลยกรรมนะคะ ที่สนับสนุนรายการ Let's Be in Thailand นั่นเองนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้โอก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอไปขอตัวไปล้างหน้าก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ